กลางวันค่ะกลางวัน กินหมี่แดง หมี่แดงที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆหมี่แดงหมี่ชมพู เวลาเขาผัดเห็นเขาใส่ เต้าเจี้ยว ต้นหอมหรือใบกุยช่าย แล้วก็ เห็นเขาใส่น้ำปรุงที่เป็น หอมเจียว น้ำปลา น้ำตาล เต้าเจี้ยว น้ำมะขาม เรียกว่าสามรสเค็มเปรี้ยวหวาน แล้วเขาก็ใส่ ซอสมะเขือเทศลงไป มันจะออกเวลาผัดจะออกเป็นสีชมพู ซอสมะเขือเทศที่ในตลาด เวลากินต้องมีน้ำใกล้ๆนะ เพราะเส้นหมี่มันจะฝืดคอ กินแล้วจะสะอึก ในเวลาอันใกล้